ตำนานลึกลับเมืองเพชรบูรณ์ เรื่องขอนไม้มาด ในสมัยกรุงศรีอยุธยา พระมหากษัตริย์ได้ประกาศให้หัวเมืองต่างๆ หาไม้ขอนขนาดใหญ่อย่างดี เพื่อจะนำมาขุดเป็นเรือพระที่นั่ง เจ้าเมืองเพชรบูรณ์ได้หาไม้มาดสองต้น ที่มีความตรงงามยิ่งนัก โดยตัดจากป่าบ้านวังบานหล่มเก่า จากนั้นได้ทำการบวงสรวงเชิญแม่ย่านางเพื่อขุดโกลนให้เป็นรูปเรือ แล้วล่องน้ำป่าสักมาเพื่อไปกรุงศรีอยุธยา เนื่องจากแม่น้ำป่าสักมีความคดเคี้ยวมาก มีเหตุการณ์ที่ขอนไม้มาดมาติดค้างอยู่ที่บ้านสักงอยเป็นเวลานานกว่าจะได้เดินทางต่อไป การเดินทางใช้เวลามากจนกระทั่งล่วงเลยเวลาคัดเลือกขอนไม้ไปแล้ว เมื่อขอนไม้ทั้งสองได้ล่องไปถึงแถวสระบุรีก็ทราบข่าวว่าพระมหากษัตริย์ได้ทรงเลือกขอนไม้ที่มาจากลำน้ำน่านไปแล้ว ขอนไม้พี่น้องทั้งสองก็ถูกละทิ้งไว้ แม่ย่านางจึงเกิดความผิดหวังเสียใจพากันร้องไห้ จึงชวนกันลอยทวนน้ำเพื่อที่จะกลับไปยังวังบานถิ่นกำเนิด ขอนน้องร้องไห้จนหมดแรงก่อน จึงจมลงแถวสระบุรีนั่นเอง บริเวณแห่งนั้นก็คือบ้านเสาให้ในปัจจุบัน แม่ย่านางขอนไม้มาดผู้พี่ ก็ยังคงร้องไห้ ลอยทวนแม่น้ำป่าสักกลับวังบานต่อไป จนมาถึงบริเวณหน้าวัดท่าน้ำก็หมดแรง และจมสู่ก้นแม่น้ำ กาลเวลาผ่านไปนับร้อยปี แม่ย่านางทั้งสองก็คลายความโศกเศร้าลง จึงได้พร้อมกันไปสร้างนิมิตให้กับคนทั้งที่สระบุรีและวิเชียรบุรี เพื่อให้นำขอนไม้ทั้งสองขึ้นจากน้ำ ที่สระบุรีอยู่ที่วัดเสาให้ ที่วิเชียรบุรีอยู่ที่วัดวิเชียรบำรุง ส่วนที่บ้านวังบานก็ยังคงเหลือร่องรอยตามตำนานคือศาลเจ้าพ่อตอมาดที่เป็นตอของขอนมาดบริเวณที่นำขอนมาดไปโกลนคือวัดจอมศรีซึ่งสะเก็ดไม้ที่ถูกถากออกไปกองรวมกันอยู่ ได้มีการสร้างพระธาตุครอบไว้เรียกว่า พระธาตุดอยสะเก็ด และที่หล่มสักก็ยังคงมีบ้านสักงอย อยู่ริมแม่น้ำป่าสัก หลังจากนั้นมีเรื่องเล่าว่านางไม้ตอมาดมาเข้าฝันบอกว่าร้อนอยากอยู่ในน้ำ ชาวบ้านจึงได้พากันขุดตอไม้ แล้วนำไปแช่ไว้ในสระภายในวัดศรีฐานปิยาราม บ้านวังบาน ต่อมาไม่นานนี้เองมีการอัญเชิญตอไม้มาดกลับขึ้นมาไว้บนศาลใหม่อีกครั้ง เพื่อให้คนกราบไหว้ขอพร แต่แล้วอีกเช่นเดิม มีนางไม้ตอไม้มาดมาเข้าฝันผู้คนอีกว่าอยากกลับลงไปอยู่ในน้ำเหมือนเดิม ชาวบ้านจึงพากันนำตอไม้มาดลงไปแช่น้ำไว้ในสระเช่นเดิม แต่คงขอกิ่งหนึ่งของรากตอไม้มาดดังกล่าว คงไว้บูชาในศาล ซึ่งปรากฏอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อตอมาดมาจนถึงทุกวันนี้